ปูตินกล่าวว่ารัสเซียได้ออกมาประท้วงชาติตะวันตกนานแล้ว กรณีการขยายอิทธิพลเข้ามาในยุโรปตะวันออก โดยมาประชิดที่พรมแดนรัสเซีย ซึ่งปูตินชี้ว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงต่อรัสเซีย ปูตินยังกล่าวต่อต้านการที่ยูเครนต้องการเป็นสมาชิกนาโต้ว่าเป็นภัยคุกคามรัสเซียเช่นกัน เพราะการที่ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้หมายความว่าหากรัสเซียมีการเผชิญหน้ากับยูเครนก็เท่ากับเป็นการเผชิญหน้ากับนาโต้ด้วย เป็นการบังคับให้รัสเซียเปิดศึกกับนาโต้โดยปริยายและนั่นหมายถึงการที่ยูเครนและนาโต้อาจเปิดฉากโจมตีคาบสมุทรไครเมียด้วย ก่อนหน้านี้ไครเมียได้ลงมติแยกตัวออกจากยูเครนมาเป็นของรัสเซียหลังจากการปฏิวัติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่แคว้นโดเนตสก์และลูกัสของยูเครนพยายามที่จะแยกตัวออกจากยูเครนเช่นกัน ดังนั้นรัสเซียจึงต้องให้ยูเครนประกาศสถานะความเป็นกลางทั้งปลอดอาวุธและไม่เป็นสมาชิกนาโต้ ว่าขณะนี้กองกำลังรัสเซียได้บรรลุเป้าหมายด้วยการทำลายโครงสร้างทางทหารของยูเครนเรียบร้อยแล้ว ปูตินยังได้ต่อสายคุยกับผู้นำตุรกีเมื่อวานนี้ ยืนยันว่ารัสเซียจะยุติการสู้รบในยูเครน ก็ต่อเมื่อยูเครนยุติปฏิบัติการทางทหารและทำตามข้อเรียกร้องของรัสเซียเท่านั้น พร้อมเตือนว่าหากยูเครนพยายามถ่วงเวลาการเจรจาเพื่อซื้อเวลาในการรวบรวมกองกำลังมาสู้กับรัสเซียก็เท่ากับเป็นการทำลายตัวเอง